พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชบายโอนภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานไปให้รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมนำไปดำเนินการเพื่อให้ข้าราชการและประชาชนผู้ซึ่งกระทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงสุดในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2562 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์กระทรวงวัฒนธรรมโดยนางกมลรัตน์ สิมมาคำวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์กำกับดูแลงานกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานซึ่งมีบุคลากรจำนวน 18 นายให้ปฏิบัติงานสนองพระบรมราโชบายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสง่างามตามภารกิจดังนี้ 1. ภารกิจตามหมายรับสั่งสำนักพระราชวังปฏิบัติหน้าที่รับเรื่องขอพระราชทานเพลิงณศาลากลางจังหวัดและปฏิบัติงานตามหมายรับสั่งด้วยความเรียบร้อยสง่างามสมพระเกียรติได้รับการประเมินความพึงพอใจจากเจ้าภาพระดับมากที่สุดในทุกงาน 2. ภารกิจประจำวันและฝึกซ้อมมีการเข้าแถวเคารพธงชาติฝึกระเบียบแถวและสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นประจำและทำการฝึกซ้อมก่อนออกปฏิบัติงานตามหมายรับสั่งอยู่เสมอเพื่อให้เกิดความชำนาญและถูกต้องตามโบราณราชประเพณี 3. ภารกิจออกกำลังกายมีการออกกำลังกายร่วมกันเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพและให้ร่างกายแข็งแรงโดยวัฒนธรรมจังหวัดกำกับดูแลการออกกำลังกายและติดตามผลโดยตรวจสอบน้ำหนักทุกเดือน 4. ภารกิจประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ตามโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และตามโครงการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ครบทั้ง 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ส่งผลให้ในปี 2563 มีปริมาณงานตามหมายรับสั่งเพิ่มขึ้นจากปี 2562 ถึง 200% และจากการลงพื้นที่ปฏิบัติงานที่เพิ่มขึ้นจึงมีการจัดสวัสดิการในกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานด้วยการทำประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่ม 5. ภารกิจสนับสนุนงานพระราชพิธีงานรัฐพิธีและอื่นๆอาทิงานเชิญพวงมาลาพระราชทานงานเดินแบบรณรงค์แต่งกายผ้าไทยชุดแพรวากาฬสินธุ์งานมอบถุงปันสุขให้กับผู้ประสบภัยโควิด -19 งานกิจกรรมจิตอาสา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชบาย ให้มีกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญ และนอกเหนือจากพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานแล้วนะครับ ก็ยังเป็นกลุ่มงานที่เป็นกำลังหลักของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา และสนับสนุนงานพิธีการต่างๆ ตลอดมา จนเป็นที่ประจักษ์และเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ
กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์มีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานเพื่อสนองพระบรมราโชบายอย่างเต็มกำลังความสามารถจะร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ถูกต้องตามโบราณราชประเพณีให้คงอยู่คู่สังคมไทยตลอดไป